สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ พร้อมกับอัปเดตหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ในราคาของเหรียญเงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงและหายากนะครับ ซึ่งทางทีมงานของช่องเราได้ ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเพื่อนำเสนอให้แก่ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็จะมีเหรียญที่ หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่มีมูลค่า หลักแสนหรือหลักล้านนะครับ มานำให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน เพื่อ เป็นประโยชน์ในการเก็บสะสมหรือว่าหากท่านใดมีเก็บสะสมอยู่ ในปัจจุบันก็สามารถมาเปรียบเทียบกับราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันได้นะครับ ก็หวังว่าช่องเล็กๆของเราจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านในการนำเสนอความรู้สาระต่างๆให้ทุกท่านทราบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับทีมงานของเราด้วยนะครับ มาดูเหรียญแรกกันนะครับ เหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญที่มีสภาพการใช้งานนะครับ สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับสำหรับเหรียญนี้ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช สองพันสิบสอง นะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหลังมีความสวยงาม นะครับ รูปแบบแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ยังคงสภาพคงชัดสวยงามนะครับ แต่ราคาเหรียญนี้ก็ยังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ ยังพอหาเก็บสะสมได้นะครับ ราคา ไม่ถึงร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันเจ็ด นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันเจ็ด นะครับสำหรับเหรียญนี้ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญ ยังเป็นเหรียญที่หาได้ทั่วไปนะครับ ยังหาไม่ยากสำหรับเหรียญนี้นะครับ ลักษณะก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนะครับสำหรับเหรียญ เหรียญต่อไปอันนี้ก็สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับ อันนี้เป็นเหรียญขนาดกลางไม่ใหญ่มากนักนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันสิบห้า นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี สองพันสิบห้า ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไป ในแต่ละท้องถิ่นในแต่ละประเทศนะครับ ในการออกแบบเหรียญในแต่ละประเทศ บางเหรียญก็อาจจะถูกยกเลิกการใช้ไปแล้วนะครับ บางเหรียญก็อาจจะยังใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่สำหรับท่านที่ชื่นชอบก็ เก็บสะสมไว้ได้นะครับ อาจจะเป็นของหายากในอนาคตนะครับ อันนี้เป็นขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้สภาพเป็นสนิมนะครับ เป็นสนิม อันนี้มาแบบยังไม่ได้ล้างนะครับ เก็บสะสมไว้ก็ยัง ไม่ได้ทำความสะอาดอะไร มีเสน่ห์ในตัวนะครับ ในเหรียญแต่ละเหรียญนะครับ ก็แล้วแต่ละบุคคลนะครับ ว่าจะชอบ แบบไหนนะครับ ซึ่งเหรียญแต่ละเหรียญมีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์ในตัวการออกแบบ ตามภูมิประเทศ สภาพเศรษฐกิจสังคมณ สมัยที่ออกเหรียญมานะครับ จะบ่งบอก เนื้อหาต่างๆในแต่ละประเทศแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปี สองพันสิบแปด นะครับ เหรียญปี สองพันสิบแปด สภาพเก่าสนิมขึ้นขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความเก่านะครับ ระยะเวลาหลายปี อันนี้ด้านหลังของเหรียญนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปี สองพันสอง นะครับ ปีคริสตศักราช สองพันสอง เหรียญนี้ก็ออกแบบ มีมนต์เสน่ห์มนต์ขลังในเหรียญนะครับ ราคายังไม่สูงมากนะครับสำหรับเหรียญพวกนี้ แต่ท่านที่ชื่นชอบก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ราคายังไม่แรง อันนี้ก็ไม่ถึงร้อยบาทนะครับ อนาคตก็ไม่แน่นะครับ อาจจะ หายากก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เหรียญปี สองพันสิบเอ็ด อันนี้ก็ เหรียญที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้เป็น ปี สองพันสิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี สองพันสิบ ราคายังไม่สูงนะครับยังไม่ถึงร้อยบาทนะครับ อันนี้ใหม่กว่านะครับ มีความใหม่กว่าเหรียญ ที่ผ่านมา อันนี้ก็เป็นเหรียญที่มีความเก่าตามสภาพนะครับเก็บไว้นาน ขึ้นสนิมนะครับ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มีความเก่า ในเนื้อหาของเหรียญนะครับ ถ้าเก่าๆแบบนี้สภาพแบบนี้ก็ไม่แพงนะครับ ไม่แพง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับ ว่าจะมีรูปแบบลักษณะอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีราคาเท่าไหร่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญซึ่ง เป็นเหรียญที่หายากมากนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งมีการซื้อขายกันไปเมื่อ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งทางเราก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญ เป็นเหรียญปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับปี หนึ่งพัน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญนะครับก็มีความ สวยงามนะครับมีความคมชัด แต่ก็อาจจะมี คราบ เล็กน้อยนะครับทำให้ราคา ไม่ไม่แรงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้เพราะว่า ดูเนื้อหาของเหรียญแล้ว มี สภาพที่ยัง ไม่สมบูรณ์มากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้แต่ราคาที่ขายกันไปก็ จะ สูงอยู่นะครับราคาก็จะสูงพอสมควรนะครับ อันนี้สภาพ ขอบดาวที่เราเห็นนะครับทำให้ราคาไม่ไม่สูงมากนะครับ ราคาไม่สูงมากนัก นะครับด้านหลังของเหรียญก็จะมีสภาพออกสีเหลือง นิดๆนะครับ น่าจะเป็นการเก็บรักษานะครับน่าจะเป็นจากเกิดจากการเก็บรักษาที่ไม่ไม่ไม่สมบูรณ์ไม่ดีเท่าไหร่ก็ทำให้ราคาเหรียญนี้ ราคาตกลงมาบ้างพอสมควรนะครับราคาไม่สูงมากนักนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับราคาที่ซื้อขายกันไปก็จะอยู่ที่ ราคาหนึ่งเหรียญนะครับ แปดแสนแปด หมื่นสี่ร้อยสี่สิบ บาทโดยประมาณนะครับ ประมาณราคา แปดแสนแปดหมื่นสี่ร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งขายกันไปไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งท่านใดมีเก็บสะสมไว้ก็สามารถมาเปรียบเทียบดูได้นะครับ ก็นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ว่าเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าถึง แปดแสน กว่าบาทนะครับ ซึ่ง ท่านที่เก็บรักษาเหรียญไว้นะครับ ก็ เก็บรักษาไว้ดีๆนะครับ เก็บอย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้เหรียญมีสภาพที่สึกกร่อนหรือ ขึ้นสนิมหรือแปดเปื้อน น้ำหรือเหงื่อหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับทำให้เหรียญมีสภาพไม่สมบูรณ์นะครับ ฉะนั้นก็ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ถ้าใครมีเหรียญอยู่ก็เก็บสะสมไว้ให้ดีนะครับ ซึ่งก็จะมีผลต่อราคาในอนาคตด้วยนะครับ ว่า จะทำให้ราคาสูงหรือราคาต่ำลงนะครับ ซึ่งก็เป็นปัจจัยหลักในการสะสมเหรียญเพื่อเพิ่มมูลค่าของทรัพย์สินนะครับ หรือของเหรียญดังกล่าวนั้นนะครับ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับเหรียญดังกล่าวนี้ สำหรับช่วงแรกนี้เรามาดูเหรียญ ต่างประเทศนะครับ ที่มีรูปแบบหรือรูปลักษณ์ต่างๆ ที่ แต่ละประเทศนั้นออกแบบมานะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละประเทศนะครับว่า รูปแบบของเหรียญจะมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างไรนะครับ สำหรับเหรียญแรกนี้ก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบสาม นะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สภาพมีการใช้งานแล้วนะครับ สำหรับเหรียญนี้ราคาก็ยังไม่สูงมากนักนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ หลักสิบหรือถ้าสวยๆก็อาจจะถึง หนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งเหรียญก็มี สภาพสึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ เขียนว่าปี สองพันสิบสอง นะครับสำหรับด้านหน้า ด้านหลังของเหรียญนะครับ ที่ท่านได้รับชมรับฟังกันไป ในช่วงแรกแล้วนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ขอบด้านข้างเหรียญ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็สภาพ มีการใช้งานแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ นี่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศนะครับ มีการออกแบบบน พื้นเหรียญนะครับ บนพื้นเหรียญ อันนี้เป็นเหรียญ ปี สองพัน นะครับ ปีคริสตศักราช สองพัน นะครับ เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปก็ยัง เป็นเหรียญที่ยังหาได้ง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้ ท่านใดมีก็ สามารถมาเปรียบเทียบดูได้นะครับราคายังไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้ เป็นเหรียญปี สองพัน สิบแปด นะครับปี สองพันสิบแปด ก็ยังอายุก็ยังไม่ มากเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญนี้ปี สองพันสิบแปด ราคาก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ ราคาไม่สูงมากนักอันนี้สภาพ สึกกร่อนไปตามกาลเวลานะครับสำหรับเหรียญนี้ อันนี้เป็นเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญนี้ก็เหรียญสภาพใช้งานนะครับอันนี้เป็นเหรียญขนาดใหญ่สภาพใช้งานสึกกร่อนตามเวลาอาจจะมีสนิมบ้างนะครับ อาจจะมีสนิมบ้างราคาก็ยังไม่สูงนะครับ ราคายังไม่สูง หลักสิบนะครับหลักสิบ ยังไม่ถึงร้อยสภาพนี้ก็ ก็ราคาไม่สูงนะครับสภาพนี้ ราคาไม่สูง เหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เป็นเหรียญปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสามนะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ด้านหน้าหนึ่งเก้าเก้าห้านะครับด้านหน้าอันนี้ด้านหน้าเหรียญ เหรียญก็โดยสภาพแล้วก็ราคายังไม่สูงนะครับ ยังมีเก็บสะสมได้นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบจริงๆนะครับ ราคาอาจจะยังไม่สูงแต่ว่าท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ด้านข้างเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในช่องของเรานะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูลดีๆอันมีประโยชน์แก่ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ